โอเคครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มาสอนเทคนิคการตัดขวดนะครับ ก็อันนี้ เป็นเทคนิคการตัดขวดยังไงให้มันตรงง่ายๆนะครับ ผมก็จะมีใบพลาสติกที่เราทำธนูทั่วไปนั่นแหละครับ แล้วก็ขวดโค้ก ขวดสไปซ์ขวดโค้กเนี่ยมันจะดังดี เพราะว่าอันนี้มันจะแข็ง แล้วก็ขวดมันบางพอดีนะครับ เราก็ง่ายๆเลยนี่ดู พอเอาเทปดำปิดกับตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ม้วนม้วนอ้อมเชือก อ้อมเชือกไว้นะ อ้อมขวด ให้มันเป็นเกลียวนะครับ ทำในลักษณะที่มันเป็นเกลียว เมื่อก่อนผมก็ไม่ใช้สูตรนี้นะ ผมตัดสดเลยนะ ม้วน ม้วนเกลียวสดเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ในการตัดขวด สำหรับใครที่แบบเป็นสายขวดน้ำนะครับ ค่อนข้างดีอยู่นะขวด เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้แหละไปใส่ธนูว่าวตัวใหม่ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหม เอาแค่นี้พอ นี่มันก็จะเป็นลักษณะพันอ้อมขวดอย่างนี้ แล้วเราจะตัดยังไงให้ตรง เราก็ใช้ปากกาเมจิกนี่แหละ ขีดร่องเห็นไหมขีดตามร่องมันไป ตามรอยอ่ะ ใช่ ขีดตามรอยไป เพื่อที่จะได้ตัดได้นะครับ เวลาเราเอากรรไกรตัดหรือ คัตเตอร์ตัด เราก็ตัดตามรอยที่เราขีดไว้นะครับ ง่ายๆเลย อันนี้ง่ายๆเลย แต่ว่าบางคนเขาก็ตัดตัดสดเลยนะ ก็คือถ้าใช้วิธีนี้มันก็จะตรงตรงนะ ค่อนข้างตรง แต่ว่าปกติผมไม่ได้ใช้นะ สูตรนี้คือผมตัดสดไปเลย แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องมันเบี้ยวแล้วก็ แต่ง ใช้ระยะเวลาในการแต่ง แต่ถ้าทำสูตรนี้ไปมันก็ง่าย เพราะว่าใบมันจะตรงนะครับ ใบตรง ค่อนข้างตรงเลยแหละ นี่เห็นไหมเราก็พันอ้อมไปเลย ขีดอ้อมไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะเวลาเราขีดเวลาแล้วมันขยับด้วยเห็นไหมเนี่ย มันก็ขยับนิดๆหน่อยๆ เราค่อยมาแต่งทีหลัง อันนี้ก็คือแบบ ลักษณะใบคร่าวๆนะ ผมว่าผมขีดแล้วมันมันไม่ติดว่ะสีเมจิกผมมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว ถ้าสีมันไม่ติดเดี๋ยวย้ำก่อน ย้ำรอบมันก่อนมันจะชัด สีเมจิกมันไม่ค่อยดีอันนี้ มันไม่อยู่ด้วย ถ้าโดนท่านมือถูๆนี่ก็ออกเหมือนกัน หรือไม่บางคนก็จะใช้คัตเตอร์กรีดกรีดร่องไปเลยก็ได้นะแบบขีด ขูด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 ไปเลยอะ แล้วค่อยเอากรรไกรมาเล็มที่หลังนะเพราะว่าปากกาบางทีไม่ติดเพราะว่าอันนี้มันเป็นขวดนะ ขีดแล้วมันไม่ติด ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยติด ก็จะยากหน่อย โอเคประมาณนี้ มาดูกันว่ามันจะได้ไหม มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่เป็นรอยๆอยู่เนี่ยเราก็ขีดตามไปเลย เวลาเราตัด แต่คือเมจิกอันนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าผมโดนนี่มันก็คือมันจะ ออกทันที แล้วเราจะตัดด้วยความระมัดระวัง เดี๋ยวผมตัดตัดหัวก่อนนะ ตัดหัวทิ้งก่อน เราตัดตามรอยไปเลยแค่นี้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลย เราพยายามดูที่รอยที่เราขีดไว้ เราก็ตัดตามไปเลย ง่ายๆเลย เนี่ยเห็นนะโอกาสที่ใบมันจะตรงมันจะค่อนข้างสูง แต่ว่าเราก็ต้องไปแต่ง ความเล็กความใหญ่อีก เพราะว่าทำแบบนี้มันจะทำให้ใบเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับ ถ้าใช้วิธีอื่นมันก็อาจจะ ได้เหมือนกันนะครับ และแต่เทคนิคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับที่ใช้ ในการตัดขวดง่ายๆ ก็ เราต้องเล็งดีๆนะ โอเค เราก็ลองเทสดู เห็นไหมค่อนข้างตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมไม่ได้มาร์ก ผมก็จะใช้ความเคยชิน ในการตัดนะครับ ก็ตัดต่อไป ให้มันหมด โอเค น่าจะได้แล้ว โอเค ลองส่องดูเห็นไหม ค่อนข้างตรงนะ แล้วก็แต่งนิดๆหน่อยๆก็โอเคได้นะครับ สำหรับใบขวดนะครับ การตัด ใบให้ตรง ธนูจะดังเพราะหรือไม่เพราะมันอยู่ที่ความตรงนี่แหละ แต่งอีกนิดหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ